นม
ค้าง ถามแพลว
พัง ใจปะ ใจปะ
แพลวแพลว
อะไรนะ
พี่แพลวค่ะเรียกพี่แอ้นให้หน่อยค่ะ ถ้าพี่แพลวไป
ฟ้าดินเป็นพยาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะไม่กินจุกจริงๆพี่เต๋าต้องคอยเตือนผมด้วยนะครับ
เต๋าเล่าให้ฟัง
ครับ
เต๋าบรรยายให้ฟังหน่อย บรรยายให้แพรฟังหน่อย
ไปแล้ว มีเรื่องสองคน ไม่รู้เหมือนกันว่าดูแล้วแบบ มันแบบไม่พอใจกัน
นี่
อะไรว่าจะให้สองคนนี้เคลียร์กันยังไงหรือว่าแบบ
พี่แอ้น เรียกเฉยๆ นมกินไหม อุ่นเลยพี่นมจืดอยู่ในตู้เย็นเยอะมาก
เยอะเกินไปแบบ
นมแล้วปะ มีแต่นมจืด
โยเกิร์ตได้ปะ
ไม่ได้ครับอ้วน
โยเกิร์ตอ้วนไม่ได้ไงอ่ะอ้วนไม่ได้หรอพี่คาชายกินโยเกิร์ตได้ปะ
ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้แฟนปู่หายเนี่ยขโมยแฟนปู่ไปซ่อน
เดี๋ยวต้องพา อุดมไปแปลงโฉมนะ
ขโมยแฟนปู่ไปซ่อน
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะ
โลกเกิน
เขาเลย
วิ่งรอผมวิ่งแป๊บนึงดิ
ไม่ลกหรอกเขาเขียนเยอะกว่านี้อีก
กลัวแป๊บเดียวผม
เขาเขียน
ขาดอีกไม่กี่รอบเองพี่
เขาอ่ะ
ไม่เขาหลายๆคนอ่ะเขาเขียนเยอะกว่านี้อีกเขาเขียนกันเยอะกว่านี้อีก
ของอ้วนมาสวยมากเลยอะ
เอ้า
เขาเหรอ
กาเขียนไม่ออก
เขียนไม่ติดพี่เขียนไม่ออก
ทำไมอ่ะ
หนาวเบา
แกถ้าสมมติว่า เขาให้
เปิดที่อุ้มน้องให้ฟังหน่อยดิ
แกถ้าสมมติว่าเขาให้เขียนไอ้เนี่ย
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ได้วิ่งกัน
เขียนอะไร
ไม่วิ่งแล้วปวดท้อง
ให้นึกรสนมได้หนึ่งรสที่ว่าแกจะทำเองแกทำรสอะไร
อะไรนะ
นมอ่ะรสชาติหนึ่งรสอ่ะแกทำรสอะไร
จะให้ทำ อ๋อรสแบบใหม่ๆเหรอ
เออ
รสปลาแดกบอง
รสอะไรนะ รสอะไรนะ
รสปลาแดกบอง เอาดีดิเฟรม
ไม่รู้อะ
นักเรียนอ่ะ มา
นมรสอะไรดี
แฟมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเนอะ
นมรสอะไรดี
เอานมร้อนหยอดตาไหมเฟรม
ทำไมแพรวาต้องทำอย่างนี้กับเฟรมด้วยอ่ะ มึงว่าเฟรมด้วยอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ ยุ่งอะไรอ่ะ
สงสารอ่ะ
ยุ่งอะไรอ่ะไม่ได้ว่าเธอ
เฟรมเป็นคนที่แบบตอบกลับไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหม
แล้วทำไมอ่ะ
ใช่ไหมสงสารหน่อยดิ
ไม่รู้พี่
อืมสงสารอ่ะ
แต่ไป
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว
แบบเมื่อกี้นั่งหยิกตัวเองตลอด
เออง่วงมากอ่ะ
แล้วตาก็แดง
เนี่ยออกสื่อออกสื่อ
ออกเสือออกเสือนี่
ออกสื่อนะเนี่ย
ไหวปะ
แพ้พี่ขึ้นหัวอย่างเงี้ยป่ะเราค่อยซ้อมตอนเช้า แพ้ซ้อมกันปะ
ยุกิ
ชอบยูกิเหรอเฟรม
ชอบทุกคนครับ
เอาจริงๆชอบยูกิใช่ปะลึกๆแอบชอบยูกิใช่ไหมฉันรู้
ชอบทุกคน
ไม่ฉันรู้ว่าแกชอบยูกิ
ชอบทุกคนหมดแหละ
ทำยูกิเหรอ
ชอบทุกคน
มันชอบยูกิพี่
ชอบทุกคนจริงๆ
นั่นเขินทำไมอะเขินทำไมอะเฟรม
เขินอ่ะ
เสียใจอะ
ซ้อมท่า
พี่ต้องสังเกต
เขานินทา
ซ้อมแล้ว
เขานินทา
ว่า
ฟังน้อง
ว่า
พี่ต้องสังเกต
นินทาใคร
ชอบเดินเข้าหา
จริงเหรอ
อะไร
เอาดี
ใช้เสร็จยัง